สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ภาพรวมการลงทุนในส่วนของทองคำเองเมื่อวานนี้พอหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หวั่นใจเหมือนกันนะคะว่าอาจจะลงไปลึกแต่ว่าก็ rebound rebound กลับขึ้นมาได้ วันนี้เองนะมันเคลื่อนไหวอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ก็ยังไม่สามารถจะกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ ภาคบ่ายนี้ต้องใช้กลยุทธ์ไหนดีนะคะในการลงทุน
เชื่อว่าวันนี้ทองคำน่าจะมีการย่อตัวลงค่ะนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ทองคำไปทำไฮอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ เราก็ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสที่ทองคำน่าจะย่อแล้วมา test แนวรับอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ น่าจะมีอีกครั้งหนึ่งเราดูว่าถ้าสามารถรับอยู่ก็อาจจะมี rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยแนวรับถัดไปก็จะอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แต่ระดับสุดท้ายที่ที่ YLG มองไว้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถ้ารับอยู่เนี่ยก็น่าจะกลับมา test แนวต้านใหม่คือระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบห้า แต่ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โอกาสที่จะย่อลงลึกที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็น่าจะมี แต่ต้องดูค่ะปัจจัยหลักๆที่สัปดาห์นี้ทองคำสามารถย่อลงมาค่อนข้างลึกเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยมีการหยุดทำการหนึ่งอาทิตย์เนื่องจากเป็นวันเอ่อตรุษจีน
สัปดาห์ Golden Week ค่ะ
ค่ะทั้งอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ่อผู้ที่ประเทศที่ซื้อ physical รายใหญ่เนี่ยไม่ไม่ได้เข้ามาซื้อเนี่ยหรือแม้กระทั่งทางอินเดียที่มีปัญหาเรื่องการขึ้นภาษีเนี่ยจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อของทางซีกอินเดียก็น้อยลงก็จึงทำให้ไม่มีแรงรับ physical ของทำให้ทองคำเนี่ยย่อลงมาค่อนข้างลึกแต่เชื่อว่าหลังจากเปิดตลาดสัปดาห์หน้าประมาณวันจันทร์เนี่ยก็เชื่อว่าทองเอ่อทางประเทศจีนน่าจะกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าน่าจะมีการ rebound ทีนี้ปัจจัยสัปดาห์นี้ก็มองว่าทองคำจะย่อลงลึกไหมจะหลุดแนวรับแต่ละแนวไหมถ้ายังหลุดหลุดแนวรับแต่ละแนวดิฉันก็เชื่อว่าอาจจะย่อเป็นช่วงระยะสั้นในสัปดาห์นี้เป็นโอกาสของนักลงทุนซึ่งสามารถทยอยสะสมได้แต่ก็จะแนะนำนักลงทุนว่าการเข้าช้อนซื้อทองคำในช่วงสัปดาห์นี้น่าจะเป็นการทยอยสะสมไม่ควรที่จะซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะหลุดแนวต้านแนวรับแต่ละแนวได้ค่ะ
จริงๆแล้วแนวรับแต่ละแนวดูจะมีแกลบห่างกันพอสมควรนะคะแต่ว่าปัจจัยที่คุณพวรรณบอกก็คือรอแค่ความต้องการซื้อของจีนหรือว่าของอินเดียกลับมาเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าแนวรับมันดูจะลึกลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ สังเกตได้จากเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ว่าจะประกาศตัวเลขขาดดุลงบประมาณของอเมริกาเนี่ยซึ่งได้เกินดุลผลปรากฏว่าเกินดุลเนี่ยทองคำมันน่าจะย่อลงแต่ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้มีผลกับทองคำเลยเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนของทองคำในระยะนี้เนี่ยเป็นการขับเคลื่อนของของปัจจัยทางเทคนิคล้วนๆเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มาแตะแนวรับมีแรงช้อนซื้อก็สามารถที่จะ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาแต่สังเกตได้ว่าการ rebound ของทองคำเนี่ยไม่สามารถยืนได้อย่างถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าแนวรับแต่ละแนวน่าจะค่อยๆแตะแล้วก็ rebound แล้วก็น่าจะย่อลงมาเรื่อยๆจนกว่าเอ่อประเทศจีนจะเปิดตลาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้กับแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถ้าลงมาระดับแนวรับนั้นจริงแล้วรับไม่อยู่การใช้กลยุทธ์ short position น่าจะเป็นทางเลือกในช่วงนี้ไหมคะ
short ในระดับนี้เนี่ยที่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มีโอกาสที่จะ rebound จริงๆแล้วถ้า short ในระยะสั้น short ก่อนแล้วลงมารับแถว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ถ้า short แล้วเกิดในช่วงที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มีปัจจัยอื่นๆที่เสริมเข้ามาและสามารถทำให้มัน rebound กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ค่อนข้างเสี่ยงอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะจะเปิด short position ต้องปิด ในค่อนข้างเร็วแล้วก็คอย monitor ตัว spot นะคะถึงจะปลอดภัยระหว่างการ short กับการ long เนี่ยการ long น่าจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ค่ะก็รอลงมาที่แถวๆแนวรับแล้วค่อยเปิด position long ขึ้นไปขายที่แนวต้านกลยุทธ์ช่วงนี้น่าจะเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะโอกาสที่จะ rebound มีมากกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทิศทางของราคาทองคำเมื่อวานนี้ขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า แล้วยืนไม่อยู่นะคะก็เลยได้เห็นการปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแนวรับวันนี้ใกล้สุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะแนวรับถัดมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ คุณพวรรณจาก วาย แอล จี บอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ลงมาที่แนวรับนี้โอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาขึ้นมาขายทำกำไรแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า และขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ยังมีโอกาสยังมีความเป็นไปได้นะคะแต่กลยุทธ์ช่วงนี้การที่จะใช้กลยุทธ์ short ในขณะที่เราเห็นราคาทองคำปรับตัวลงจริงๆแล้วสามารถทำได้นะคะแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยเพราะว่าณจุดที่เป็นแนวรับสำคัญโอกาสที่จะ rebound นั้นมีเกิดขึ้นได้ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ก็ลงมาที่แนวรับนะคะเปิด long position แล้วก็ขึ้นไปขายที่แนวต้านใช้กลยุทธ์แบบนี้ไปก่อนในช่วงสั้นๆนะคะเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้แทบจะไม่มีนัยสำคัญอะไรกับการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้เลยค่ะ มาดูกันที่ภาพรวมการลงทุนในหุ้นกันบ้าง หลายๆคนบอกว่าแหมช่วงที่ผ่านมานะคะต่างชาติขายสุทธิเมื่อวานก็ยังขายสุทธิอยู่ทำเอาเราหวั่นใจเหมือนกันนะคะว่าทิศทางการลงทุนจากนี้จะเป็นอย่างไรจะหลุดแนวรับสำคัญไหมจะมีโอกาสปรับฐานลงแรงๆหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ครึ่งวันนะคะทำเอานักลงทุนงงไปเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเหนือความคาดหมายขนาดนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรช่วงแรกเราจะไปพูดคุยกันในช่วงของสัญญาณทางเทคนิคค่ะ